ครับสวัสดีนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ EP ที่ 2 กับโปรแกรม google sketchup pro 2019 นะครับผม EP แรกเราได้สอนในการใช้ข้อมูลเบื้องต้น อุปกรณ์เบื้องต้นข้อมูลพื้นฐาน ที่เราควรจะรู้ไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วที่เราใช้ในตอนนี้ ถ้าใช้พวกนี้เป็นอย่างน้อยคุณก็สร้าง วัสดุหรือว่าวัตถุขึ้นมา 1 ชิ้นได้อย่าง สบายสบายเลยแหละ มันไม่ยากสำหรับเราเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ที่จะทำ มันไม่ยากครับผม EP ที่ 2 นี้นะครับ จะเป็นการสอนสร้างวัตถุ โดยใช้เครื่องมือพวกนี้ครับ Shape มี Rectangle จะเป็นสี่เหลี่ยม Rotate Rectangle ก็จะเป็น อารมณ์ประมาณว่า ที่ผมเคยทำให้ดูก็คือจะมีการวัดขนาดของมันเห็นไหม จะคล้ายๆกับ Arc จะสวยงามไปคนละแบบ ต่อมาจะเป็น Circle ครับกลมๆ สร้างยังไงให้สวยงาม นะครับ Polygon ก็จะเป็นพวกห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยม เหมือนจะเลือกได้นะที่ผมจำได้ โอเค อ่ะ ทีนี้ผมจะมาสอนก่อนว่า ในแต่ละองค์ประกอบของ สิ่งที่เราวาดลงไปเนี่ย ถ้าเรามองมุมนี้เขาเรียกว่ามุม 2 มิติถูกไหมครับ ทีนี้เราจะทำให้สิ่งนี้ มันนูนขึ้นเป็น 3 มิติ จะทำยังไง ก่อนอื่นผม ขอวาดให้เป็น รูปลักษณ์ปกติก่อน ถ้ากดชิปค้างไว้นะครับ มันจะ เขาเรียกอะไรนะ จะคุมพื้นที่ให้เรารู้ว่าเนี่ยคือแกนน้ำเงิน เห็นไหม ทีนี้ เอาเราวาดเป็น2มิติก่อน ผมจะทำฐานของเสาธงชาติ ผมจะใช้เครื่องมือ offset ดึงขอบเข้ามานะครับ ฐานขั้นที่ 1 เห็นไหม ฐานขั้นที่ 2เอาพอประมาณ ฐานขั้นที่ 3 โอเค ทีนี้ต่อไปเราจะทำให้ฐานตัวนี้จาก 2 มิติ เป็น 3 มิติ แล้วก็ สกอร์เมาส์กลางครับ แล้วก็ เอาขึ้นทีละอัน ทีนี้อันนี้ผมจะให้สูงสักประมาณ 200 เซนติเมตร เห็นไหม อันนี้ลดทอนลงมาเลย 150 อันนี้ 100 เห็นไหม อันนี้ 50 เป็นไง เป็นมิติขึ้นมาไหมครับ ง่ายไหม ทีนี้ต่อมา ผมจะให้สังเกต จุดจุดหนึ่ง สังเกตไหมว่าตรงนี้มันเป็นสีขาว ผิวหน้าเป็นสีขาว ผิวหน้านี้เป็นสีดำใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าคุณจะ เขาเรียกอะไรดีนะ ทำให้มันเป็นผิว ถ้าผิวสีขาวเนี่ยเป็นผิวด้านนอก ผิวสีดำนี่เป็นด้านใน ถ้าคุณจะทำให้มันเหมือนกันต้องคลิกเลือกก่อนนะครับ เลือกคลิกขวา แล้วไปที่ reverse face เห็นไหม มันจะกลับด้านให้เรา มันจะกลับด้านให้เราแบบอัตโนมัติเลย เห็นไหม ถามว่าทำไมต้อง reverse face เดี๋ยว EP หน้า เดี๋ยวจะสอนอีกทีนะครับว่า ทำไมเราต้องใช้ด้านนอกด้านในต่างกัน มันจะมีทฤษฎีหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหม โอเค ตอนนี้เราได้ฐานเสาธงแล้ว ต่อไปเราจะทำเสาธง เสาธงรู้สึกว่าจะมีวงกลมอยู่ 3 จุด ทีนี้ผมจะ สร้าง จุดตัดก่อนนะครับ สร้างจุดตัดก็คือนี่ เราเดาจุดเอานะครับ ถ้ามันขึ้นจุดสีฟ้ามันคือ บอกเลยว่าระหว่างพื้นที่2ฝั่งเนี้ย สีฟ้าตัวนี้คือจุดกึ่งกลางเห็นไหม นี่เราหาปุ่มมุมง่ายๆเลยนี่ mid point เห็นไหม กดโป๊ะเข้าไป ทีนี้เราได้จุดกึ่งกลางคือ end point ก็คือจุดตัดแหละ ทีนี้ผมจะให้เสา2เสา อีก end point อันหนึ่ง ให้เสา2เสาเนี่ยอยู่ ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็เสาตรงกลางที่ขึ้นเป็นเสาหลักของเสาธงอยู่ตรงนี้ โอเค ต่อมาไปที่ Circle ผมอิงจุดนี้ไว้ ปึ๊บ ผมจะอิงตามนี้ได้ยังไงนะลืมละ ปึ๊บปึ๊บอ๋อ ลืมไป เราเลือกได้เลยครับ เราลบก่อน ลบเส้นเราได้เส้นตัดละ เลือกเฟส อันนี้คือวิธีการ เราเรียกอะไรนะ Copy กดที่ Control คลิกซ้ายหนึ่งครั้งแล้วลากไป เห็นไหม ปึ๊บ ได้เหมือนกัน ทีนี้เวลาลบเราก็ได้เส้นเหมือนกัน โอเค ต่อไปผมจะทำอีกหนึ่งอัน เลือกหน้าเฟส เสาตัวกลางเนี่ยจะใหญ่กว่าใครเขาหน่อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอา มันย้ายมาก่อน ปึ๊บ โอเค แล้วทีนี้ผมจะใช้เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ สเกลนะ ขยายขึ้นมานิดนึง นั่นไง ความผิดพลาด ผมว่าผิดเยอะเลยแหละ สร้างเองก็ได้ครับผม ที่จุดที่ตั้ง เอาแค่ประมาณนี้พอ โอเค ต่อไปก็ ลบเส้นที่เราเอามาตัดช่วยเหลือนะครับ โอเคนะ นี่ โอเค เราได้ตรงนี้แล้ว ปึ๊บ ขึ้นหัวหมุดเลยจ้า อันนี้น่าจะสูงแค่ สัก120พอ อันนี้เท่ากัน เสาธงมาตรฐานสูงอยู่ที่ประมาณไหนวะ ผมเดาๆเอาแล้วกันนะ สัก 1,500แล้วกันสูงไปไหม โอเคประมาณนี้ก็น่าจะพอไหว <coughs> ทีนี้ก็ เหมือนแล้วนะ โอเคเอาประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำ สีเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า เวลา โชว์ผลงาน คุณต้องใช้เครื่องมืออะไร ทำยังไงให้งานออกมา น่าสนใจ ทีนี้ผมจะใช้เมทัลที่เป็นเหล็ก เทไปที่เสา เห็นไหม ต่อไปที่พื้น ผมต้องเลือกเป็น เดี๋ยวนะ ผมลืมชื่อซะแล้วนี่เป็นกระเบื้อง กระเบื้องมาตรฐานตาม โรงเรียนจะเป็นประมาณนี้ปะ เห็นไหม ความง่ายยากมันขึ้นอยู่กับเราเรียนรู้ครับผม ผมไม่เข้า ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะนะ แต่พอทำเป็นแล้วก็โอเค มันก็เหมาะที่จะใช้งานดี ต่อไปนะครับเป็นการแนะนำโปรแกรมผมไม่เห็นเยอะผมจะให้ดูฐานกับตัวเหล็กแล้วกัน ต่อไป ถ้าใครดู คลิป EP ที่ 1 ของผมนะครับให้ย้อนกลับไปดูนะมีมุมตัว i ตรงมุมแถวๆนี้นะ มันจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า V-Ray นะครับผมมันเหมาะกับการที่เราจะใช้ในการ render เพื่อส่งผลงานก็คือแบบนี้มันไม่สวยหรอกใครทำก็ว่ามันดูไม่ดีไม่สวย ทีนี้เนี่ยอุปกรณ์ตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะถึงตรงเนี้ย มันเป็น รูปแบบในการนำเสนอ แบบภาพนิ่ง ซึ่งถามว่าสวยงามไหม ผมว่าสวยงามนะ เพราะว่าการ render ตรงเนี้ย มันมีผลกับการ นำเสนอผลงานด้วย ถ้าเราส่งไปทางอย่างเงี้ย ใครเห็นก็ แบบมันได้นะ แต่ไม่สวย เพราะฉะนั้น ถ้าใคร โหลด SketchUp มาแล้ว อย่าลืมโหลด V-Ray มาลงด้วยนะครับผม ไม่นานมากครับผม ถ้าใจเย็นหน่อยก็ลงได้ แต่ถ้าใครสงสัยก็ คอมเมนต์มาได้เลยว่าสอนวิธีลงหน่อย เดี๋ยวผมจะสอนลงนะครับผม ต่อไปเครื่องมือนี้ เดี๋ยวถ้าลงแล้วถ้ามี เดี๋ยวลองใช้กันดูเลย ลองทำดูก็ได้ ต่อไปคำว่า render ลองสักครู่ มาแล้ว ปึ๊ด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  อันนี้ค่าที่ผมตั้งไว้ออโต้นะครับผม เรามาดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ ถ้ามันครบ100ก็คือพร้อมใช้งาน ปิ้ง ครบ100แล้ว ทีนี้ผมจะ เดี๋ยวนะ Save Current Channel ก็คือ save รูปนะครับ ผมจะ save รูปไปที่นี่แล้วกัน ทีนี้มาดูรูปกันว่ารูปผมอยู่ไหน มาดูรูปเห็นไหม ดูยากแฮะ ผมซูมดูจากนี้ก็ได้อันนี้มันถึงจะเบลอๆหน่อยแต่ว่า เห็นความสวยงามไหมครับ ถ้าเราส่งงานแบบนี้ถามว่า คนที่จ้างหรือว่า อาจารย์ที่ สั่งงานเรา ให้ทำโมเดลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถามว่าได้คะแนนเยอะไหมผมว่าพอสมควรนะ ถึงมันจะหมุนไม่ได้ก็ตาม แต่ว่า ในแต่ละองค์ประกอบเนี่ย ถ้าเราเรียนรู้ที่จะ render มัน เดี๋ยวผมจะมาสอน render อีกทีนึง อันนี้ผมตั้ง render ง่ายๆไว้ มันก็เลยซูมแล้วมันยังแตกละเอียดอยู่เลยเห็นไหม ใน EP หน้านะครับผมจะสอนในการที่ว่าจะทำยังไง ให้วัตถุเนี่ยที่เราทำเนี่ยออกมาดู มีแบบแผนแล้วก็มี ลักษณะในการออกแบบ ซึ่งผมจะอิงตามอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ทีนี้ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเช็คข้อมูลแล้ว สิ่งที่เราทำเนี่ย มันจะแสดงออกมาให้เห็นอย่างที่ผมทำเนี่ย เห็นไหมผมใช้เวลาแค่แป๊บเดียว แต่ว่า มันดูมีแบบแผน สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือการวางแผนก่อนที่จะทำอะไรก็ตาม อย่างผมวางแผนไว้แล้ว ผมจะทำแค่นี้ แล้วผมก็จะนำเสนอในรูปแบบนี้ ถ้าเป็นอัลฟามันเป็นขาวดำ RGB คือสะท้อนสีทั้งหมดเลยนะครับ ถามว่า มันดีไหม ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP ต่อไปจะเป็นการสอน จัดการในเรื่องขององค์ประกอบของภาพแล้วก็บ่งบอกตำแหน่งแล้วก็ใช้งานอุปกรณ์ที่ผมสอนไปทั้งหมด เพื่อที่จะให้โปรแกรมตัวนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการทำงานหรือในการเรียนเกี่ยวกับการสร้างโมเดลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน อุปกรณ์เครื่องใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ สำหรับวันนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Change Life เปลี่ยนชีวิตเพื่อตัวคุณเอง ขอบคุณครับ